สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกับดิฉันสุชาดานิ่มนวล พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ติดตามรายการต่างๆของททบห้านะคะ ได้ทางแฟนเพจ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน YouTube และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่กองทัพเรือนะคะ ได้จัดพิธีทำบุญประจำปี เนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยนางจุรารัตน์ศรีวรขานนายกสมาคมภริยาทหารเรือเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ลานหน้าอาคารกองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครโดยมีคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตลอดจนกำลังพลจากหน่วยต่างๆของกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้บัญชาการทหารเรือและคณะได้ทำพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมและกองบัญชาการกองทัพเรือพื้นที่วังนันทอุทยานเพื่อความเป็นสิริมงคลประกอบด้วยพระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในท้องพระโรงชั้นในต้นพระศรีมหาโพธิ์พระบรมราชานุสาวรีย์และศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวศาลเจ้าพ่อหนูพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และศาลเจ้าและศาลเจ้าพ่อมังกรแก้ว ต่อมาที่ท้องพระโรงพระราชวังเดิมธนบุรีผู้บัญชาการทหารเรือได้เป็นประธานพิธีทำบุญทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันกองทัพเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการก่อตั้งสถาบันหลักของกองทัพเรือซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนากิจการทหารเรือให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ไปดูภารกิจของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้ไปพบปะกับกำลังพลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ะโดยย้ำว่าให้ยึดมั่นในยุทธศาสตร์คนดีและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ได้พบปะมอบนโยบายแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้แก่กำลังพลโดยมีผู้บังคับบัญชาชั้นสูงข้าราชการกำลังพลเข้าร่วมรับฟังกันอย่างพร้อมเพรียง โดยแม่ทัพภาคที่สี่กล่าวว่าแนวทางการปฏิบัติงานในปีนี้ยังคงปฏิบัติงานสานต่อแนวทางการดำเนินงานของแม่ทัพภาคที่สี่ท่านที่ผ่านมาทั้งการปฏิบัติงานภายในกรอบแนวทางยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้การดำเนินงานตามนโยบายสำคัญเร่งด่วน ห้า งาน พร้อมกันนี้ยังได้เน้นย้ำการทำงานในพื้นที่ต่อกำลังพลเจ้าหน้าที่ทุกคนระบุว่าต้องยึดถือยุทธศาสตร์การเป็นคนดีเป็นสำคัญที่สุดและยึดมั่นทำงานด้วยความโปร่งใสและจริงใจกำลังพลทุกนายต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและไม่สร้างเงื่อนไขในพื้นที่รวมทั้งได้กำชับถึงการใช้สื่อโซเชียลในชีวิตประจำวันต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจส่งผลเสียต่อการปฏิบัติงานรวมทั้งกำลังพลต้องมีจิตสำนึกในความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนอีกด้วยค่ะ ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้เข้าเยี่ยมทหารและลูกจ้างในโครงงานจ้างงานเร่งด่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหลังจากที่ถูกคนร้ายลอบยิงในพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ พลตรีไพศาลหนูสังผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเดินทางไปเยี่ยมอาการของอาสาสมัครทหารพรานอลิสมันดอเลาะสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ซึ่งได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนปืนเข้าที่บริเวณต้นขาด้านซ้ายและนายบาหารูดิงลือแมตูซงเป็นลูกจ้างจากโครงการจ้างงานเร่งด่วนได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนปืนบริเวณน่องด้านซ้ายจากเหตุที่คนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยิงใส่รถยนต์กระบะขณะที่เดินทางกลับจากการร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกระชับมิตรณหมู่บ้านสนามกีฬาฟุตบอลย่าเทียมที่บ้านยาแลเบาะหมู่ห้าตำบลลือเสาะจังหวัดนราธิวาส โดยพลตรีไพศาลได้ให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บพร้อมกับมอบกระเช้าเยี่ยมผู้ป่วยและเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจขณะเดียวกันผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้เน้นย้ำถึงการปฏิบัติตามคำสั่งการของแม่ทัพภาคที่สี่อย่างเคร่งครัดโดยให้เพิ่มมาตรการในการควบคุมพื้นที่การทำเส้นทางให้ปลอดภัยในทุกภารกิจ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะแต่ว่าทางกองทัพบกค่ะยังคงส่งทหารเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ หน่วยเฉพาะกิจยะลาได้เข้าเยี่ยมเยียนนายอิบรอฮิมตอแลมาและครอบครัวนะคะซึ่งเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอัคคีภัยส่งผลให้บ้านพักอาศัยได้รับความเสียหายเพื่อเป็นการให้กำลังใจและมอบงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุก่อสร้างบ้านเพิ่มเติมนำถุงยังชีพมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนระดมความช่วยเหลือโดยในปัจจุบันบ้านของนายหิบรอฮิมตอแลมาอยู่ระหว่างการซ่อมแซมปรับปรุงณบ้านเลขที่ สี่สิบทับสอง หมู่สอง บ้านปาโฮตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้จัดส่งพิธีส่งมอบบ้านให้แก่นางแม่เอียดสนิอายุ หกสิบสาม ปีเป็นผู้ยากไร้ที่บ้านดอนหมู่เจ็ดตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีบ้านหลังนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างมีขนาดกว้าง สี่ เมตรยาว สิบ เมตรเกิดจากการร่วมด้วยช่วยกันในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะโอกาสนี้ทางหน่วยยังได้มอบของใช้ภายในบ้านให้แก่นางแม่เอียดและยังได้ร่วมกันมอบรองเท้านักเรียนจำนวนสิบคู่ให้แก่เด็กนักเรียนผู้ยากไร้ในพื้นที่ด้วย สำหรับนางแม่เอียดก็ได้กล่าวขอบคุณกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้และหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านค่ะ ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ตำบลวังพญา อำเภอรามันจังหวัดยะลา ร่วมกับเหล่าสภากาชาดจังหวัดยะลา จัดกิจกรรมน้อมจิตบริจาคโลหิต ช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการโลหิต โดยได้ทำความดีน้อมจิตรำลึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีกำลังพลของหน่วยร่วมน้อมจิตบริจาคโลหิตรวม เจ็ดสิบ นาย ได้ยอดบริจาคโลหิตทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจของกองทัพกันต่อค่ะ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่า เราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือ จุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
กลับมาช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางการปรับปรุงการเรียนการสอนและการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารให้มีความทันสมัยค่ะที่สำคัญยังต้องตรงกับความต้องการของนักศึกษาวิชาทหารซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น Gen Z นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบก พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ มีนโยบายให้สานต่อแนวทางการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา โดยได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ดำเนินการต่อยอดการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอน และการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารในทุกมิติ เพื่อปรับให้เข้ากับความต้องการของนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งเป็น Generation Z ที่มาพร้อมกับความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ชอบค้นคว้าหาความรู้ในโลกออนไลน์ ชอบความรวดเร็ว และชอบการแสดงออก จากคุณสมบัติดังกล่าวนั้น กองทัพบกจึงได้มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร และรูปแบบการฝึกนักศึกษาวิชาทหารให้ทันสมัย และมีสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ ภายใต้สมมติฐาน ประสบการณ์ในห้องเรียนที่ดี นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ในการฝึกที่ดี โดยนำแนวคิด Active Learning มาใช้ เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติ มีส่วนร่วมในเนื้อหาการเรียนการสอน ผ่านการค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้อื่นๆในโลกออนไลน์เพิ่มเติมจากตำราเรียน นอกจากนี้นักศึกษาวิชาทหารยังมีโอกาสได้เพิ่มพูนทักษะต่างๆ อาทิ วิชาการปฐมพยาบาล การบรรเทาสาธารณภัย จิตอาสา และวิชาผู้นำ ตลอดจนการเลือกสรรกิจกรรมให้นักศึกษาวิชาทหารได้ปฏิบัติ เช่น จิตอาสาพระราชทาน รอดอจิตอาสา เป็นต้น ซึ่งขณะนี้ได้เข้าสู่ปีที่สองของการดำเนินการ ผลการประเมินในทุกศูนย์ฝึกทั่วประเทศเป็นที่น่าพอใจ นักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก มีความสนุก มีความสุขกับการเรียนรอดอมากยิ่งขึ้น การปรับปรุงหลักสูตรในครั้งนี้ นับเป็นการปรับครั้งสำคัญที่ครอบคลุมในทุกมิติ ตั้งแต่เนื้อหารายวิชา รูปแบบการเรียนการสอน และประสบการณ์ในห้องเรียน รวมถึงพัฒนาศักยภาพครูฝึกให้สื่อสารกับนักศึกษาวิชาทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามโครงการครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารต้นแบบ โดยเข้าใจจิตวิทยาวัยรุ่น และเปลี่ยนจากการเป็นผู้สั่ง เป็นผู้ให้คำแนะนำ ภายใต้กรอบแนวทางตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมในการฝึกวิชาทหาร สำหรับนักศึกษาวิชาทหารชายและหญิงชั้นปีที่ หนึ่งถึงห้า ซึ่งแบ่งเป็นการฝึกภาคปกติ แปดสิบ ชั่วโมง และการฝึกภาคสนาม สามถึงเจ็ด วัน ตามที่กำหนดของแต่ละชั้นปี เพื่อผลิตกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับบัญชา นายทหารสัญญาบัตรกองหนุน และนายทหารประทวนกองหนุนให้กับกองทัพ และยังสามารถเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศอีกด้วย อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้ปรับรูปแบบการฝึกให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal โดยเฉพาะการเว้นระยะห่าง ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ สวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ และบันทึกประวัติในการเข้าเรียน รวมถึงจัดนักศึกษาวิชาทหารในจำนวนที่เหมาะสม ไม่แออัด และมีการหมุนเวียนกันเข้ารับการฝึก ณ ศูนย์ฝึก สลับกับการเรียนออนไลน์ ทั้งนี้พัฒนาการของการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ถือได้ว่ากองทัพบกกำลังเดินหน้าในการสร้างนักศึกษาวิชาทหารยุคใหม่ ที่เรียกว่ารอดอนิวเจน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและศูนย์ฝึกทุกหน่วย จะพัฒนาต่อยอดภารกิจที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ให้เกิดความสมบูรณ์ต่อไป ซึ่งในท้ายที่สุดผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรอดอจะเป็นส่วนผสมหนึ่งทางสังคมที่ร่วมกันพัฒนาเยาวชน Generation Z ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พร้อมเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะวันนี้เราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีค่ะ
มาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจ